สวัสดีครับ วันนี้ผมก็มีรถรุ่นย่อยพลังงานไฮบริด MPV และ SUV ใหม่ล่าสุดมานำเสนอเปรียบเทียบให้ชมกันนะครับ ซึ่งคันแรกจะเป็น All New Toyota Innova Zenix รุ่น HEV Premium คันนี้นี่เองครับ และเพื่อให้มีความน่าใช้งานสูสีกัน และราคาใกล้เคียงกันมากยิ่งขึ้น ครั้งนี้ผมจึงอยากจะขอนำ All New Honda CRV รุ่น eHEV ES ซึ่งเป็นรุ่นที่มีท่านผู้ชมหลายท่านให้ความสนใจเป็นอย่างมาก มาเปรียบเทียบกับรุ่นท็อปของ Toyota Innova Zenix คันใหม่คันนี้ เผื่อท่านผู้ชมท่านอื่นๆ จะให้ความสนใจรถ 2 รุ่นนี้อยู่เหมือนกันครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปชมรายละเอียดรุ่นย่อยทั้ง 2 คันนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีความน่าใช้งานสูสีกันขนาดไหน และท่านผู้ชมคิดว่าระหว่าง All New Toyota Innova Zenix HEV Premium และ All New Honda eHEV ES นั้น รถครอบครัวคันไหนกัน ที่ท่านผู้ชมอยากจะถอยออกมาใช้งานที่บ้านของท่านในเร็วๆนี้ครับ เริ่มต้นที่ลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Toyota Innova Zenix HEV Premium นะครับ กระจังหน้าด้านบนจะเป็นสีดำเงาและโครเมียม และด้านล่างจะเป็นสีดำ ไฟด้านหน้าจะเป็น LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light เป็นแบบ LED มีระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ พร้อมระบบ Follow Me Home และสามารถปรับระดับไฟหน้าสูงต่ำได้ ไฟตัดหมอกด้านหน้าจะเป็นแบบ LED กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยวแบบ LED และมีไฟส่องสว่าง Welcome Lamp ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ฝากระโปรงท้ายจะเปิดปิดด้วยไฟฟ้า และมีเซ็นเซอร์เปิดปิดฝาท้ายแบบ Kick Activated หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Sunroof ไฟเบรกดวงที่ 3 จะเป็นแบบ LED และเสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามครับ ส่วนลักษณะเด่นๆภายนอกคร่าวๆของ Honda CRV eHEV ES ก็จะมีดังนี้นะครับ กระจังหน้าจะเป็นสี Piano Black และกันชนหน้าและหลังจะเป็นสีเดียวกับตัวรถ ไฟด้านหน้าจะเป็นแบบ LED พร้อมไฟส่องสว่างเวลากลางวัน Daytime Running Light ซึ่งจะเป็นแบบ LED เช่นกัน สามารถปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ และมีระบบเปิดปิดอัตโนมัติ และไฟเลี้ยวจะเป็นแบบ LED Sequential ไฟตัดหมอกคู่หน้าจะเป็นแบบ LED เช่นกัน กระจกมองข้างจะปรับพับไฟฟ้า พร้อมไฟเลี้ยว และภาพเก็บอัตโนมัติ และกระจกมองข้างทางด้านซ้าย จะปรับลดอัตโนมัติเมื่อถอยหลัง ไฟท้ายจะเป็นแบบ LED ฝากระโปรงท้ายจะเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า พร้อมระบบ Hand Free และมีระบบปิดอัตโนมัติ เมื่อกุญแจรีโมทอยู่ห่างจากตัวรถ หลังคาจะเป็นแบบ Panoramic Sunroof เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลาม และมีสปอยเลอร์หลังติดตั้งมาให้ครับ มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Innova Zenix HEV Premium ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ 16 วาล์วแบบ Dual VVTi ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 152 แรงม้าที่ 6,000 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 188 นิวตันเมตร ที่ 4,000 ถึง 5,200 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าจะให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 113 แรงม้า และมีแรงบิดสูงสุดที่ 206 นิวตันเมตร เมื่อเครื่องยนต์กับมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกัน จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 186 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT และรองรับน้ำมันสูงสุด E10 ครับ ส่วนเครื่องยนต์ของ Honda CRV eHEV ES ก็จะเป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตร แถวเรียง 4 สูบ 16 วาล์ว ให้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 148 แรงม้า ที่ 6,100 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 183 นิวตันเมตร ที่ 4,500 รอบต่อนาที มอเตอร์ไฟฟ้าจะมีแรงม้าอยู่ที่ 184 แรงม้า ที่ 5,000 ถึง 8,000 รอบต่อนาที แรงบิดจะอยู่ที่ 335 นิวตันเมตร ที่ 0 ถึง 2,000 รอบต่อนาที เมื่อเครื่องยนต์ทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า จะได้พละกำลังแรงม้าสูงสุดที่ 207 แรงม้า จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ eCVT ขับเคลื่อน 2 ล้อ และรองรับน้ำมันสูงสุด E20 ครับ มาดูที่มิติตัวรถกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Innova HEV Premium ความยาวความกว้างความสูงจะอยู่ที่ 4,760 มิลลิเมตร 1,850 มิลลิเมตร และ 1,790 มิลลิเมตร และมีความสูงจากพื้นใต้ท้องรถอยู่ที่ 160 มิลลิเมตร ในขณะที่มิติตัวรถของ Honda CRV eHEV ES ก็จะเป็น 4,691 มิลลิเมตร 1,866 มิลลิเมตร และ 1,681 มิลลิเมตร และมีความสูงจากพื้นใต้ท้องรถอยู่ที่ 198 มิลลิเมตร และล้ออลอยของทั้งสองคันนี้จะมีขนาด 18 นิ้ว และเป็นดิสเบรก 4 ล้อ โดยที่ 2 ล้อหน้าของ Honda CRV eHEV ES จะมีช่องระบายความร้อนครับ มาดูอุปกรณ์เด่นๆ ภายในตัวรถของ Toyota Innova Zenix HEV Premium กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ระบบ Smart Entry และ Push Start Button หน้าจอแสดงผลการขับขี่แบบสี TFT ขนาด 7 นิ้ว รองรับโหมดการขับขี่แบบ EV Power Normal และ Eco ระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง กระจกด้านหลังแบบตัดแสงอัตโนมัติ ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light กระจกแบบไฟฟ้า พร้อมเปิดปิดอัตโนมัติ และป้องกันการหนีบทั้ง 4 บาน เบาะนั่งแถว 2 ปรับพับไฟฟ้าทั้ง 2 ที่นั่ง พร้อมเบาะรองน่องปรับไฟฟ้า และมีโต๊ะส่วนตัวพับได้ และเบาะนั่งแถว 3 สามารถปรับพับได้ 50-50 ครับ ส่วนอุปกรณ์เด่นๆภายในของ Honda CRV eHEV ES ก็จะมีดังนี้นะครับ ระบบสตาร์ทรถอัจฉริยะ One Push Ignition System มาตรวัดพร้อมหน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบ TFT ขนาด 10.2 นิ้ว กระจกปรับลดแสงอัตโนมัติ ไฟอ่านแผนที่ด้านหน้า และไฟอ่านหนังสือด้านหลังแบบ LED อุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ระบบเบรกมือไฟฟ้า และ Auto Brake Hold สวิตช์เลือกโหมดการขับขี่ Eco Normal และ Sport ระบบชะลอความเร็วรถที่พวงมาลัย ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา มีช่องปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารตอนหลัง รวมถึงมีระบบฟอกอากาศภายในห้องโดยสาร ระบบบันทึกตำแหน่งเบาะที่นั่งของผู้ขับขี่ และมีไฟสร้างบรรยากาศ Ambient Light และเบาะนั่งแถว 2 สามารถปรับพับได้ 60-40 และสามารถพับได้หลายรูปแบบขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานครับ มาดูที่ระบบเครื่องเสียงของ Toyota Innova Zenix HEV Premium กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ หน้าจอสัมผัสขนาด 10.1 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay แบบไร้สาย และ Android Auto พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ และรองรับการเชื่อมต่อผ่านระบบบลูทูธ มีช่องเชื่อมต่อ USB ทั้งหมด 4 ตำแหน่ง เป็น Type A Type C 2 ตำแหน่งทางด้านหน้า และ Type C 2 ตำแหน่งทางด้านหลัง และมีลำโพงทั้งหมด 6 ตัวครับ ส่วนระบบเครื่องเสียงของ Honda CRV eHEV ES ก็จะมีดังนี้นะครับ หน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้ว รองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พวงมาลัยแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ และรองรับการเชื่อมต่อโทรศัพท์ผ่านระบบบลูทูธ ช่องเชื่อมต่อ USB 4 ตำแหน่ง และมีลำโพงทั้งหมด 8 ตัวครับ มาดูที่ระบบความปลอดภัยของ Toyota Innova Zenix HEV Premium กันบ้างนะครับ ว่าจะให้อะไรมาบ้าง ได้แก่ ถุงลมนิรภัย 6 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง และม่านถุงลมนิรภัย เข็มขัดนิรภัยแบบดึงรั้งกลับ และผ่อนแรงอัตโนมัติ และเป็นแบบ ELR 3 จุดทุกตำแหน่ง รวมถึงมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบกระจายแรงเบรก และระบบเสริมแรงเบรก ระบบควบคุมการทรงตัว และควบคุมล้อหมุนฟรี ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่กลางเลน ระบบแจ้งเตือนลมยาง ระบบช่วยควบคุมขณะอยู่ทางลาดชัน และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศาครับ อีกทั้งยังมีระบบความปลอดภัยของ Toyota Safety Sense ซึ่งจะประกอบด้วย ระบบช่วยควบคุมความเร็วอัตโนมัติ พร้อม Dynamic Radar Cruise Control แบบ All Speed และระบบลดความเร็วอัตโนมัติในขณะเข้าโค้ง ระบบความปลอดภัยก่อนการชน พร้อมตรวจจับคนเดินเท้าและขี่จักรยาน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน พร้อมพวงมาลัยหน่วงกลับอัตโนมัติ และระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติครับ ส่วนระบบความปลอดภัยของ Honda CRV ehev ES ก็จะมีดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 8 ตำแหน่ง คู่หน้า ด้านข้าง ม่านถุงลมนิรภัย และหัวเข่าคู่หน้า และมีจุดยึดเบาะนั่งสำหรับเด็ก ระบบแสดงภาพมุมอับสายตาขณะเปลี่ยนเลน Honda Lane Watch ระบบเตือนความเหนื่อยล้าขณะขับขี่ ระบบกระจายแรงเบรก ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวขณะเข้าโค้ง ระบบช่วยออกตัวขณะอยู่บนทางลาดชัน และควบคุมความเร็วลงทางลาดชัน สัญญาณไฟฉุกเฉินขณะเบรกกระทันหัน ระบบแจ้งเตือนแรงดันลมยาง และกล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา อีกทั้งยังมีระบบ Honda Sensing ซึ่งจะประกอบด้วย ระบบเตือนก่อนการชน พร้อมระบบช่วยเบรก ระบบช่วยควบคุมให้รถอยู่ในเลน ระบบเตือนและช่วยควบคุมเมื่อรถออกนอกเลน ระบบปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบ Adaptive Cruise Control และระบบปรับความเร็วตามรถคันด้านหน้าที่ความเร็วต่ำ และระบบเตือนเมื่อรถคันด้านหน้าเคลื่อนที่ครับ มาดูสีตัวถังกันบ้างนะครับ เริ่มต้นที่ Toyota Innova Zenix HEV Premium จะมีอยู่ทั้งหมด 4 สีนะครับ ได้แก่ สีน้ำเงินเข้ม Dark Steel Mica สีดำ Attitude Black Mica สีเงิน Silver Metallic และสีขาว Platinum White Pearl ครับ ส่วนสีตัวถังของ Honda CRV ehev ES ก็จะมีอยู่ทั้งหมด 5 สีนะครับ ได้แก่ สีน้ำเงิน Canyon River Metallic สีขาวมุก Platinum White Pearl สีเทา Meteoroid Grey Metallic สีเงิน Lunar Silver Metallic และสีดำมุก Crystal Black Pearl ครับ และสุดท้ายมาดูในส่วนของราคานะครับ โดยราคาของ Toyota Innova Zenix HEV Premium จะเป็น 1,479,000 บาท ในขณะที่ Honda CRV ehev ES ราคาจะเป็น 1,589,000 บาทครับ มาดูข้อสรุปกันบ้างนะครับ จากข้อมูลข้างต้นเมื่อเครื่องยนต์และมอเตอร์ไฟฟ้าทำงานรวมกัน จะเห็นได้ว่า Honda CRV ehev ES จะให้พละกำลังแรงม้าที่มากกว่า Toyota Innova Zenix HEV Premium ครับ โดยจะมีแรงม้าที่มากกว่าอยู่ 21 แรงม้า จึงคาดว่าสมรรถนะโดยรวมการขับขี่นั้น Honda CRV ehev ES ก็น่าจะทำได้ดีกว่า Toyota Innova Zenix HEV Premium ครับ เมื่อมาดูที่มิติตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่า Toyota Innova Zenix HEV Premium จะมีขนาดที่สูสีกับ Honda CRV ehev ES โดยที่จะยาวกว่า 69 มิลลิเมตร กว้างน้อยกว่า 16 มิลลิเมตร และสูงกว่า 109 มิลลิเมตร ซึ่งนอกจากเรื่องส่วนสูงที่ Toyota Innova HEV Premium จะได้เปรียบกว่า แต่ค่าสัดส่วนทางด้านอื่นนั้นจะยังไม่ถึงกับแตกต่างกันมาก จึงคาดว่ารถทั้งสองคันนี้ก็น่าจะให้ความสะดวกสบายในการนั่งโดยสารที่ใกล้เคียงกันครับ อย่างไรก็ตามเมื่อมาดูที่ความสูงใต้ท้องรถนั้น Honda CRV ehev ES จะมีค่าที่มากกว่าอยู่เกือบๆ 4 เซน จึงจะช่วยลดความเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุใต้ท้องรถได้ดีกว่า Toyota Innova Zenix HEV Premium ครับ เมื่อมาดูที่อุปกรณ์เด่นๆภายในตัวรถนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่ารถทั้งสองคันนี้มีออปชันที่ใส่มาให้คล้ายคลึงกันหลายอย่างเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรกมือไฟฟ้าและ Auto Brake Hold ไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร Ambient Light หรือมีช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลังที่เหมือนกัน แต่ Toyota Innova Zenix HEV Premium จะมีจุดเด่นๆก็คือเบาะนั่งแถว 2 จะปรับพับไฟฟ้า พร้อมเบาะรองน่องปรับไฟฟ้า และมีโต๊ะส่วนตัวพับได้ ซึ่งจะช่วยให้ผู้โดยสารแถว 2 เกิดความสะดวกสบายอย่างมากในการนั่งโดยสาร อีกทั้งยังมีกระจกป้องกันการหนีบทั้ง 4 บาน จึงจะช่วยลดการเกิดอุบัติเหตุในการเปิดปิดกระจกได้เป็นอย่างดีครับ ในขณะที่ Honda CRV ehev ES จะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีอุปกรณ์ชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สาย Wireless Charger ติดตั้งมาให้ ซึ่งจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้โดยสารในการชาร์จโทรศัพท์มือถือได้ง่ายขึ้นในขณะนั่งโดยสาร อีกทั้งระบบปรับอากาศภายในตัวรถนั้น จะมีระบบฟอกอากาศติดตั้งมาให้ ยังไม่รวมถึงเบาะนั่งผู้ขับขี่จะยังสามารถบันทึกตำแหน่งได้ ซึ่งออปชันเหล่านี้จะช่วยอำนวยความสะดวกอย่างมากให้กับผู้โดยสารและผู้ขับขี่ครับ เมื่อมาดูที่ระบบเครื่องเสียงของทั้งสองคันนี้ ถึงแม้ว่าจะสามารถรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เหมือนกัน พวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction ควบคุมเครื่องเสียง พร้อมปุ่มวางและรับสายโทรศัพท์ที่ไม่แตกต่างกัน แต่ Toyota Innova Zenix HEV Premium จะมีจุดเด่นๆก็คือ ระบบ Apple CarPlay นั้นจะเป็นแบบไร้สาย ซึ่งจะให้ความสะดวกที่เพิ่มขึ้นในขณะเข้าใช้งาน ในขณะที่ Honda CRV ehev ES จะมีลำโพงที่มากกว่า 2 ตัว ซึ่งจะให้ความดังของเสียงที่มากกว่าครับ เมื่อมาดูที่ระบบความปลอดภัยนั้น จะสังเกตเห็นได้ว่าออปชันที่ใส่มาให้รถทั้งสองคันนี้สูสีกันทีเดียวเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบ Adaptive Cruise Control หรือระบบช่วยเบรก ระบบช่วยเตือนหรือช่วยควบคุมต่างๆบนท้องถนน แต่ Toyota Innova Zenix HEV Premium จะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมีระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง เพื่อช่วยเตือนหากมีรถคันอื่นเข้ามาใกล้จากด้านข้าง ในขณะที่ Honda CRV ehev ES จะมีจุดเด่นๆก็คือ จะมี Honda Lane Watch ติดตั้งมาให้ เพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในการเปลี่ยนเลน อีกทั้งยังมีถุงลมนิรภัยที่หัวเข่าคู่หน้าติดตั้งมาให้ เพื่อช่วยเสริมความปลอดภัย และลดอาการบาดเจ็บให้กับผู้ขับขี่ และผู้โดยสารแถวหน้าได้เหนือขึ้นไปอีกขั้นครับ สุดท้ายเมื่อมาพิจารณาทางด้านราคาจะสังเกตเห็นได้ว่า Toyota Innova HEV Premium จะมีราคาที่ต่ำกว่า Honda CRV ehev ES อยู่ 110,000 บาทครับ ผู้บริโภคจึงสามารถเข้าถึงและจับจองสินค้าได้ง่ายกว่า อีกทั้งยังมีที่นั่งภายในห้องโดยสาร 7 ที่นั่ง จึงสามารถรองรับผู้โดยสารหรือสมาชิกครอบครัวได้มากกว่าครับ อย่างไรก็ตาม ถึงแม้ว่า Honda CRV ehev ES จะมีราคาที่สูงกว่า แต่ก็จะได้สมรรถนะเครื่องยนต์โดยรวมที่สูงกว่าด้วยเช่นกัน ยังไม่รวมถึงได้ถุงลมนิรภัยหัวเข่าคู่หน้าติดตั้งมาให้ ตรงจุดนี้ถือว่าให้ความคุ้มค่าแก่ผู้บริโภคเป็นอย่างมากทีเดียวครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับภาพรวมของรถทั้งสองคันนี้ ซึ่งถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถ MPV ที่มีความสดใหม่ ออปชั่นภายในจัดเต็ม รวมถึงยังมีระบบความปลอดภัยที่เกินคุ้ม Toyota Innova Zenix HEV Premium คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกอันดับแรกๆสำหรับท่านครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใด สนใจรถ SUV ที่มีสมรรถนะเครื่องยนต์ที่สูง ออปชั่นภายนอกและภายในใส่มาให้อย่างเต็มคัน รวมถึงยังเป็นรถขายดีอันดับต้นๆของรถในกลุ่มนี้ Honda CRV ehev ES คันนี้ก็ต้องเป็นตัวเลือกที่ท่านไม่ควรจะมองข้ามครับ สุดท้ายนี้ไม่ว่าท่านผู้ชมจะเลือกซื้อ Toyota Innova Zenix HEV Premium หรือ Honda CRV ehev ES ก็ขอให้ท่านผู้ชมมีความสุข และสนุกกับการขับขี่รถครอบครัวทั้งสองคันนี้เป็นนานๆเลยนะครับ ยังไงขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เสียสละเวลาเข้ามารับชม และช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรง ห่างไกล และปลอดภัยจากไวรัสโควิด -19 กันทุกคนเลยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ